เดินตามแมวกลับบ้าน เจ้าแมวใหญ่ไปแล้ว สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม ก็นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ กับบรรยากาศครับผม บรรยากาศยามเย็นนะฮะหลังจากที่ เก็บหน้างานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง ย้ายรถกลับเข้าบ้านนะครับ ย้ายรถกลับเข้าบ้านวันนี้ก็ จบแล้วครับ 5:30 นะตอนนี้ เดี๋ยวเดินไปขึ้นเอาแมคโครเดินไปขึ้นเทรลเลอร์ข้างนอกนะครับ เพราะว่า แถวนี้แคบนะครับขึ้นไม่ได้ ดูทางดิ หลมกับตัวรถพอดีเลย นารินกำลังเดินออกไป ก็ใกล้จะได้หยุดปีใหม่กันแล้วนะครับใกล้จะได้หยุดปีใหม่กันแล้วนะครับ ก็ หลายๆคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเด้อใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ อย่า กินเพลินเที่ยวเพลินนะฮะ พยายามเก็บเงินไว้ นะครับเพื่อ เป็นทุนให้กับตัวเอง หลังปีใหม่นะไม่ได้ว่าเป็นทุนไว้เพื่อ ไอ้นี่ชีวิตตัวเองนะ หลังปีใหม่ครับเป็นทุนหลังปีใหม่เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหลายคน หลังจากเที่ยวปีใหม่เสร็จปุ๊บไม่เหลือเงิน นะไม่มีเงินเหลือกินเหลือใช้ มันก็จะเดือดร้อนนะครับมันจะลำบากต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาอีกนะครับ ก็อยากจะให้หลายๆคนนะครับ ช่วย save ตัวเองเอานะครับ ผมก็ได้แค่ แสดงความเป็นห่วงนะครับด้วยความห่วงใยนะสำหรับพี่ๆน้องๆ FC ที่ คิดว่า จะหยุดยาวนะครับจะได้หยุดยาวจะกินจะเที่ยวปีใหม่นะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆ นะฮะตอนนี้ก็วันที่24เข้าไปแล้ว24เหลืออีกแค่ 3-4 วันเองนะครับ หลายๆบริษัทหลายๆที่ทำงานก็จะหยุดแล้วนะครับหลายๆทีมงานรถดัมรถแมคโครก็เริ่มทยอยเก็บงานกันนะครับช่วงนี้เพื่อที่จะอยู่ หยุดฉลอง ปีใหม่กันนะครับ ก็อย่าให้เลยเถิดนะครับอย่าให้เลยเถิด นะครับด้วยความหวังดีและปรารถนาดีจากช่อง ร็อกกี้ อินดี้ นะฮะ อันนี้ก็เดินตามเจ้าแมวกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นเทรลเลอร์นะครับน่าจะนู่นแหละ น่าจะเดินออกไปถึง บ้านนักโกะนะครับเพราะว่าเอาเทรลเลอร์จอดไว้ที่บ้านเขาระยะทางก็ โอ้เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเทรลเลอร์ยัง ไม่ได้เลื่อนมา ก็ น้าเจ้าของบ้านเขามาถาม ว่า ค่าดินเท่าไหร่มั้งเพราะว่าเนี่ยที่พวกผมลงเห็นไหมครับนะมองไปฝั่งซ้ายมือนะมุมจอฝั่งซ้ายมือนะครับ มีลงดินไว้นะครับ แกให้เอาลงไว้ให้ นะครับ3 รถ 4 รถนี่แหละ ก็รถละ160 บาทนะครับรถละ160 บาท ช่วงนี้ก็มีงาน มากงานน้อยก็ต้องเก็บอะครับเพราะว่า ราคา มันก็ถูกลงไปเรื่อยนะ นายหน้าก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย นายหน้าก็ตัดราคากันน่าดูเลย ไม่เห็นใจ รถดำรถแมคโครเลยนะครับ มีแต่ ไปหาเอาคือนายหน้าเนี่ยต่อให้ราคาจะขึ้นจะลงน้ำมันจะถูกจะแพงแค่ไหนก็ตาม ค่านายหน้าก็เท่าเดิมครับ นะค่านายหน้าเท่าเดิม ค่านายหน้านี่ไม่มี ว่าโอ้ยเที่ยวถูกนายหน้าลดลงไม่มีนะครับ สมมติว่าค่านายหน้า20 บาทหรือ15 บาท ก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องนายหน้าก็ได้เท่าเดิมแต่คนลดนี่ครับ ต้องถูกลงลดน้อยลง เดินเป็นเดิน ภาพข้างหน้าก็อาจจะดูเบลอๆหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นที่กระจกบานหน้าผมนะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะครับฝุ่นมันเกาะที่เลนกระจก ที่หน้ากระจกรถอะนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพมันออกเบลอๆนิดนึง ตอนนี้ก็ปรับโหมดได้แล้วนะครับผมปัด ผมหาจนเจอว่าโหมดกันสั่นมันอยู่ตรงไหน นะครับในที่สุดก็ได้โหมดกันสั่นมาแล้วนะครับภาพก็จะนิ่งขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมีพี่ๆน้องๆ FC นะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้เวียนหัวดูคลิปแล้วเวียนหัว ผมก็พยายามศึกษานะครับค้นคว้าหาวิธีที่จะทำให้คลิปมันดู มี smooth มากขึ้นนะมีความ smooth มากขึ้น ในที่สุดผมก็หาจนเจอนะครับด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เก่ง กับเรื่องของ เทคโนโลยีนะ พวกโทรศัพท์เราไม่ได้เก่งเรื่องของเทคโนโลยีนะครับอันนี้ผมก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับ กว่าจะหาได้หาเจอก็เรียนรู้กันโอ้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้นะไป เอาจะถึงเทรลเลอร์แล้วครับนี่เทรลเลอร์อยู่ซ้ายมือนี่ครับ เมื่อก่อนเนี่ย บ้านนาโกเนี่ยจะมีหมดทุกอย่างเลยนะ6 ล้อรถดำนี่ก็มี 3 คัน 4 คันนะครับ เทรลเลอร์ แมคโครมีหมดเลยนะครับ แต่ด้วยที่ว่า แกเลิกกิจการนะครับเขาเลิกกิจการ เลิกที่จะ ทำงานเกี่ยวกับแมคโครเกี่ยวกับรถดินนะครับเขาก็เลยขายออกหมดเลย ยกชุดเลยทีนี้แกก็ไม่มีอะไรทำเนี่ยครับคนที่เดินอยู่เนี่ยแกก็อาศัยว่าไปรับจ้างเขาดีกว่า ง่ายดีไม่ต้องมา รับผิดชอบไม่ต้องมีภาระอะไรวุ่นวายมากมาย นะครับ แต่แกขับแมคโครเก่งมากนะครับนี่บ้านแกเดี๋ยวพาเข้าไปดูบ้านนาโกะ นี่ผมเคยพาเสี่ยตินนะครับ ผมเคยพาเสี่ยตินมาดู แมคโครที่นี่นะครับ พาเสี่ยตินมาดูแมคโคร รู้สึกว่าจะเป็น มาร์คที200นะครับนี่มาดูที่นี่แหละ เสี่ยตินบอกนี่ตัวนี้200พี่แต่เป็นรุ่น3แกบอกงี้นะก็แสดงว่าเป็นมาร์คทีเนาะ นี่ครับพามาดูนี่แหละบ้านนี้แหละนี่เห็นไหมอุปกรณ์อะไรเขาก็ยังเหลืออยู่นะยังคงเหลืออยู่ทีนี้แกก็เลยเหลือไว้แค่รถเกี่ยวนะครับเหลือไว้แค่รถเกี่ยวกับรถไถแค่นั้นเอง เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ นี่สงสัยจอดไว้นี่ครับแมคโครจอดไว้นี่วันนี้ จอดไว้พี่เห็นปะ เดี๋ยว
หาแม่เมื่อแม่
เจ้าเมื่อพร้อมผมสัน แสดงว่าพวกนั้นหนีเมื่อหมด
โอ้ยเขาบ่ทาหรอกเขาเลิกงานน่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวเอานารินไปน้ำครับเจอกันไหมคลิปหน้าครับนี่แหละบ้านนาโกะครับแต่ก่อนเพิ่นก็มีครบหมดทุกอย่างคือกัน แมคโครรถเกี่ยวรถไถ
งานงานพากันเป็นปุ่ม งานแต่งานดีไปดีมันเบิด
นี่ครับพอดีจอดไว้พี่เมื่อครับรถ ดำรถเทรลเลอร์แมคโครจอดไว้นี่ ยังมีงานอีกครับมื้ออื่นก็ยังมีงานกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้น้ำครับ กดติดตามนะครับสิ่งสำคัญกับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งเฮาครับผมบ๊ายบายครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ